สวัสดีครับจากร้าน Makerace นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Android ตรงรุ่นนะครับขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับผม 4 64 กิกนะครับผม ติดตั้งใน Nissan X-Trail นะครับ Hybrid ปี 2015 นะครับผม ตรงรุ่นนะครับผมอันนี้คือหน้าจอของ Android นะครับผมนะครับมีเพลงนำทางแอปพลิเคชันวิทยุบลูทูธนะครับผม จะมีวิดีโอคลังภาพและการปรับเสียงนะครับผม มีแอปต่างๆนะครับ Bluetooth Play Store YouTube นะครับการตั้งค่าพวงมาลัยต่างๆนะครับผม Google Map นะครับ Netflix อะไรใช้ได้หมดนะครับผม อันนี้เป็น YouTube นะครับผม เปิดเสียง control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มลดได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ นะครับ การนำทางนะครับ GPS นะครับสามารถใช้ได้นะครับผมเพียงซิงก์กับตัวของ Gmail หรือ Hotmail นะครับผมเข้านะครับอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ซิงก์นะครับผม นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi Bluetooth FM ได้นะครับผมอันนี้เป็น FM ครับอันนี้เป็น Bluetooth นะครับสามารถโทรจากหน้าจอได้เลย นะครับ การเชื่อมต่อนะครับผม มีการปรับแต่งเสียงนะครับของ DSP นะครับผม การตั้งค่าต่างๆของเสียงนะครับผมอันนี้เลือกปรับได้เลยนะครับ Google นะครับผมสามารถใช้ได้นะครับผม สามารถพิมพ์จากหน้าจอได้เลยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านนะครับขอบคุณครับ